สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำขนมสำหรับวัน Halloween กันนะคะ Hello everyone, it's Mommy Ta. Today, my kid and I will show you how we make Halloween snack for the party. Let's get started!
สวัสดีค่ะ Today we are making Halloween cake.
Okay. Okay. So how do we do? We have we have three eggs, half cup of oil, one cup of waters, and cake mix. Okay, we use orange cake mix. All right, we're gonna pour everything in and mix it up. So simple and easy. All right, can you crack the egg, please?
Okay.
Or do you want mommy to crack the egg?
You.
Okay, and then you can cut this, okay? All right.
Okay. I can't.
ตัดตัดตัด
Okay.
Okay.
Mail on the that side.
เออ ตัดเอาใคร Wanna try?
Yeah, can I dry?
Mm-hmm. Oh. เออเออหวยมันก็ อ่ะ เอาอันนี้ใส่ เออ ใส่อันนี้อัน
Can I do it?
อ่าไม่ช่วยทำเออเก่งอือฮึโอเค
They have to mix it.
Yes.
We also need some water.
อือฮึ
There's some water.
Can you wait for the egg? เออ ใส่ไป
That's so heavy.
อือฮึ
Who are you heavy?
เอา mix it up เบาๆลูกเบาๆมันจะหกนะ เอออุ๊ ทำไปตุ๊บ
มามิต้านะคะกับตัวเล็กค่ะกำลังอบเค้กนะคะ
ค่อยๆนะค่อยๆ
เอ่อเพื่อที่จะไว้สำหรับตกแต่งหน้านะคะ พี่สาวคนโตค่ะไปโรงเรียนนะคะ ก็สองคนแม่ลูกค่ะ อบเค้กไว้ก่อน อบเสร็จก็ไปรับพี่สาวคนโตค่ะ
อืม
แล้วก็จะมาแต่งหน้าพร้อมกันนะคะ ก็วันนี้ทำง่ายๆค่ะ มามิต้าใช้เอ่อ
โอเค
เค้กนะคะ ผสมแล้วนะคะ
อ้าวนี่ตีไข่อันนี้
แล้วเราก็เอามาแค่เติมไข่นมและก็น้ำแค่นี้เองค่ะ
Mommy, mommy,
คนๆผสมกันนะคะแล้วก็อบค่ะ
we need
อบไฟสามร้อยห้าสิบ
the
องศา
eggs.
ฟาเรนไฮต์นะคะ
Da da da
ประมาณ
da
สิบเจ็ดนาทีนะคะ
da da. You have
ใช้
the West,
ขนาดคัพเค้กขนาดเล็กนะคะ
baby, this
ตามวิดีโอเลยค่ะ
อือฮึ
take You
อุปกรณ์
อ้าวเอาไข่ใส่ไป
สิ่งของที่ทำในวันนี้นะคะ
I'll put it there.
อ่าเบาๆใส่เออใส่
พวก เค้กมิกอะไรต่างๆ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ
พอแล้ว
ก็ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านค้าทั่วไปนะคะ ถ้าอยู่ตามเมืองนอกนะคะอุปกรณ์ที่มามีต้าใช้เนี่ย
อือฮึ
First we need oil.
ก็จะ
อือฮึ
That's not heavy.
สามารถหาได้ทั่วไปค่ะ
โอเคเอาให้มามิค่ะ เอ อเอามาวางนี่
Here you go.
ไหนมิดู โอเค ไหนมามิทำเออเก่ง good job อือฮึ
Done.
Done เอาอันนี้ออกก่อน
It's so hot.
อือฮึ นี่ใช้กรรไกรตัดเดี๋ยวเดี๋ยวบาดมือ ไหนมาไม่ดู
I can do it.
อ่ะโอ เค be careful โอเค
Okay. Uh,
Be careful don't cut your finger.
<laughs> This is slow.
ในช่วงเทศกาล Halloween นะคะ ที่อเมริกานะคะ ก็จะมีการแต่งตัวแฟนซีนะคะ ให้เด็กๆแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ เขาก็จะตกแต่งบ้านนะคะ ทำขนม เล่น แจกลูกอมกันนะคะ ที่โรงเรียน เวลาเพื่อนๆไปเจอกันก็จะเอาขนมมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ อย่างวันนี้มามิต้าชวนเด็กๆทำค่ะ ก็ตัวเล็กจะตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าได้ตกแต่ง ขนม หน้าขนมต่างๆนะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ มามิต้าสังเกตนะคะ เด็กๆจะรู้สึกสนุก นะคะ มามิต้าก็จะปล่อยให้เขานะคะ ได้ตกแต่ง ของที่เขาจะทำทานนะคะ ตามสบายค่ะ ส่วนมามิต้าก็ล้างไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะ หลังจากเราทำเสร็จเนี่ย ของจานเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเสร็จพร้อมกันไปเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ
Uh, today we're making a, a cake,
Today we'll be making Halloween themed snacks.
and we have been sprinkly.
Okay. Purple. See, see how it looks like.
Okay, yes, spatula. Okay.
Ooh, it's so
Where you get spatula? Can you?
Now I'm gonna open this one for Mom.
Here I got one for you. We use this. And another one, where is it?
That's a knife.
Where mommy see?
And this one is Mommy.
Okay.
That's a knife, Mom.
A knife?
Yeah.
Knife, mommy do see?
So this is my cupcake that I'm gonna decorate.
And that's my cup.
And now let now let's start now let's start decorating our cupcakes. So first I'm gonna spread my chocolate. I don't know.
Okay.
Oh.
วันนี้นะคะเราจะแต่งหน้านะคะคัพเค้กเป็นรูปต่างๆนะคะ แล้วก็ทำแมงมุมค่ะ ทำจากคุกกี้นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือแอปเปิลนะคะ ทำเป็นลักษณะปากสีแดงนะคะ เป็นธีมในวัน Halloween นะคะ แล้วก็จะใช้มาชเมลโล่นะคะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะคะ อุปกรณ์ที่มามิต้าใช้เนี่ย เดี๋ยวจะเขียนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปดูใต้คลิปได้เลยค่ะ
Little, little pinch. It's not a lot. Mm.
Eye.
I'm gonna eat.
อืม see tiny tiny eye ใส่ eye ตาอยู่ไหน เอาตามาใส่เร็ว ตา อื ม
I need two eyes.
ตา พูดภาษาไทยด้วยตา
I need two eyes. Whoa, that is close.
อือฮึ อ้าว Nice. Okay, put that in the place, please. นะทำไง spider นี่ทำงี้ มีตาสองอัน แล้วก็เอาใส่ไปอย่างนี้
I'm keeping my spider secret.
นี่เห็นไหม spider เอาใส่ไปข้างใต้ อือฮึเห็นไหม Put it. Ta-da!
That's my spider, Mama.
การทำแมงมุมนะคะ
อือฮึ
มามิต้าก็ใช้คุกกี้ค่ะ คุกกี้อะไรก็ได้นะคะ เป็นกลมๆนะคะ แล้วก็สอด อ่า ขนมปังนะคะ เป็นแท่งนะคะ เข้าไปสามด้าน แล้วก็ซื้อ อ่า ตานะคะ หาได้จากแผนก อ่า ทำขนมอะนะคะ มาแล้วก็มาติดข้างบนนะคะ เป็นตาก็ได้เป็นแมงมุมตามที่เราต้องการค่ะ แล้วอันนี้ก็คือเป็น อ่า ลิปสติก เป็นปากลิปสีแดงนะคะ ทำจากแอปเปิลนะคะ ส่วนตรงกลางที่มามิต้าปาดอยู่นะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นคาราเมลค่ะ ก็เอามามาร์ชเมลโล่เนี่ยติดด้านบน แล้วก็เอาแอปเปิลอีกแผ่นหนึ่งก็มาปิดนะคะ ก็เป็นรูปปากค่ะ เวลาเด็กๆทานนะคะ หรือเอาไปงานต่างๆเนี่ย เขาก็สามารถหยิบเป็นชิ้นๆรับประทานได้เลยค่ะ ก็สะดวกดีนะคะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ